สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับเรานะครับปีเตอร์วันนี้ไปกินเหล้าไหมนะครับ อยู่กับเกม Ragnarok Classic เหมือนเดิมนะครับ ก็ตอนนี้เราจะเปลี่ยนแอดแล้วนะครับ นี่ job 50 แล้ว แล้วก็ เลเวล 67 นะครับ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนแอดกันเลยดีกว่า หลังจากเวลมา 2 วันนะครับ เมื่อวานโนวิด ไม่ใช่เมื่อวานดิ วันก่อนโนวิดนะครับ วันนี้เป็นทีฟ เอ้ย ผมพูดผิด วันก่อนเป็นโนวิดเมื่อวานเป็นทีฟ เมื่อคืนนี้ผมก็หลังจาก stream เสร็จก็ไปเก็บเวลนะครับ เพื่อที่จะได้เปลี่ยนแอดสักที คนยังอยู่ไหมเนี่ย สวัสดีด้วยนะครับ สวัสดีคนที่แวะเวียนเข้ามา หรือว่าไป GGH กันหมดแล้ว แต่ว่า GGH เหมือนจะต้องเปลี่ยน VPN นะครับ เหมือนเขาจะบล็อกประเทศไทยนะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนแอดกันดีกว่า เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่อง GGH รู้สึกว่าจะเป็น patch class 3นะครับ เฮ้ยผมไม่มีเลือดผมจะตายไหมวะ ไม่ตายหรอกมั้งเนาะ ก็ไปเปลี่ยนแอดนะครับ ออกมาจาก map มอลล็อกนะ ลงมา warp ล่างนะครับ แล้วก็ออก warp ขวาตามผมมาเลย เดินไป ใส่ชนหนึ่งทีไหม ขอตีหน่อย นี่แน่140 damage ยังเบาเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าผมไม่มี strength แต่ว่า AG ผมไป 83 แล้ว ทักทายกันได้นะครับ อันเราเดินลงมาเรื่อยๆ แล้วก็เดินลงมา map ข้างล่างนะ map ล่างนี้เลยนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เราจะไปเปลี่ยนแอดตัวแรกของผม สวัสดีพี่ที่แวะเวียนเข้ามาดูนะครับ ฝากกดไลค์หน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เปลี่ยนแอดเสร็จ เดี๋ยวผมต้องดูก่อนว่า มันมี ตี้ที่ไหนบ้างนะ พอที่เราจะได้เก็บจ็อบ มีแมวน้ำ มีป่าออกนะครับ ป่าออกก็ได้อยู่ แซนแมนเหรอ แซนแมน มันไม่ค่อยขึ้นเราอะ น่าจะแมวน้ำนะ เดินลงมาเลย ออกมาจากก็คือไป map แซนแมนนั่นแหละครับ ที่เปลี่ยนแอด เดี๋ยวเราเดินไป map ทางขวานะครับ ของเราก็พร้อมแล้วด้วย นี่ยืมเพื่อนมา กาต้าบวก7 มันน่าจะแค่ตอบคำถามนะผมว่า เปลี่ยนแอดไม่น่าจะมีอะไรเยอะ มาแล้วครับ แซนแมนคนก็ยังเยอะเหมือนเดิมตั้งแต่วันแรกที่เราเวลทีฟ เอาเราวิ่งดีกว่าวะ มันไกล โอ้โห ไปเดินไปก็ได้ คนเยอะมาก คนเก็บเวลแซนแมนมีทุกจุด เดินขึ้นไปครับเดินไปครับอยู่ตรงกลางเลย สวัสดีนะครับสวัสดีคนที่แวะเวียนเข้ามานะ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ ไปเราเปลี่ยนแอดกันชึบเดินเข้าไปเลย พอเดินเข้ามานี้ครับเดินตรงขึ้นไปครับคุยกับผู้เฒ่านะครับ นี่ไอ้ผู้เฒ่า ไป skill point เหลือผมลืมอัพ อัพอะไรดีวะ ไอ้พวกนี้มันอัพไม่ได้นะเพราะมันเป็นอันนั้น ก็น่าจะนี่10ไม่เอาดีกว่าวะ โจมตีด้วยยาพิษในครั้งแรกที่จะทำให้ศัตรู HP อัพอะไรดีอ่ะ อัพมุดไหมมุดกิมเหรอ เดี๋ยว เปลี่ยนยากนะผมว่าสวัสดีครับพี่ธนากร อ๋อผมถ่ายรูปไว้หมดแล้วพี่ <laughs> ผมเข้าไปดูคนที่เขาเปลี่ยนอยู่ว่า ดูทรงแล้วมันตอบคำถามยากเหมือนกัน <laughs> ผมก็เลยไปดูช่องอื่นมาแล้วก็ถ่ายรูปไว้ <laughs> ก็น่าจะช่วยขึ้นได้เยอะครับ อ่ะอัพมุดแล้วกัน10แกล้งทำเป็นตายไม่ได้ว่ะมันเป็น skill เสริมเอามันก็ได้แต่อันเนี้ยเอาไปให้หมด คุยกับผู้เฒ่าเต่าเลยครับ ข้ามาเพราะเหตุนี้แหละกดไป มันส่งเรามาแล้ว เดี๋ยว NPC อยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ มันแอบ ใส่ของอะไรเวลโจรเหรอครับ นี่ครับของผมอันนี้ผมเปิดให้ดูด้วยไปได้ไปด้วยก็ได้ ผมก็จะมีหูแมวขี้ ปากโดนัทครับมัฟเลดิกมันเป็นของเก่าจากตัว monk ผมครับแล้วก็มีหางขี้นะครับแล้วก็มีคลิปโคบอลนั่นเองครับ เอา เข้ามาใกล้ๆสิ จะเอาใกล้แค่ไหนอีก เข้าไปเบียดเลยไหม โอ้ยมันมาแอบอยู่หลังเสาจะแอบทำไมวะเนี่ย <laughs> ใช่แล้ว มาเลยเสร็จหรือยัง ส่งมาที่นี่ หลังจากนั้นมันจะส่งเรามาที่นี่นะครับ ทำไมข้าถึงไม่มีชื่อน่ะเหรอ <laughs> ท่านนี่ตลกจริงๆ ท่านกลัวมนุษย์ล่องหนหรือไง บางทีปลายดาบของข้าอาจจะอยู่ด้านหลังเจ้า ไม่กลัวเว้ย เยี่ยมเอาละ จะบอกเหตุผลให้ท่านเอง กดไปครับ กดไปเรื่อย ก่อนที่จะถามคำถามท่าน ข้าจะให้ท่านถามคำถามข้ามาก่อน ถ้าท่านอยากรู้อะไรก็ถามข้ามาสิ ทักษะ กดไปครับ ไป ยาวอยู่ อ๋อ คือจริงๆ คือเราไม่ต้องถามนะ เลือกข้อ3ได้เลยผมว่า น่าจะใช่ ขอบคุณมาก ไม่อยากฟัง คำถามแรกขอให้โชคดี ฮิฮิ โอ้โห เดี๋ยว <laughs> ทำไมมันไม่เหมือนกับที่เราอ่านมาวะ คำถามมันไม่เหมือนกันเหรอ อัตราหลบหลีก ทักษะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่หากท่านมีทักษะ เต็ม เราก็เปิดดูสิครับ อ้าว ผมจะรู้ไหมว่าเนี่ยมันเท่าไหร่วะ เท่าไหร่อ่ะ 30 หรอ สวยและ สวัสดี5คนดูด้วยนะครับ แต่ใครรู้ตอบผมหน่อยนะ <laughs> ช่วยผมด้วย เดี๋ยวนะ สวัสดี6คนดูด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อ๋อ นี่ เราได้ชุดคำถามที่3นี่ไง อัตราการหลบหลีกเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ 30อ้าว คือกูผิดเลยเหรอ เอ้า คือมันตอบข้อเดียวเหรอครับ เอ้า มันเป็นคำถามข้อเดียวอ่ะทุกคน หรือเปล่า หรือว่ามันมีข้างในเหรอ ดูก่อน ดูก่อน ดูที่ถ่ายรูปไว้ก่อนนะครับ น่าจะเป็นแบบสุ่มคำถามหลายๆชุดนะครับ ตะกี้ผมได้ชุดที่3ไปครับ next next โอ้ เราจะไปยังไงอ่ะไม่ให้มันโดนอ่ะ มุด อุ้ยจุกจุกจุกเดี๋ยว <laughs> จุก มัมมี่ เดินไปสิ อ้าว หาซับเสร็จแล้วเดินลงมานะเข้าวาร์ปเลย ชึบ ไปเรื่อยครับไปเรื่อย นี่ เอาล่ะแล้วพบกันใหม่ แค่นี้หรอ ตรงนี้ก็ลากๆไปนะครับ เหมือนเป็นกำแพงล่องหนอะ เหมือนเปลี่ยน monk อะ เดี๋ยวผมจำได้มันต้องออกซ้ายนิดนึง เดี๋ยวเดินกลับมาไกลว่ะ ท่านทำนี้มาเกือบถึงแล้วก็คือเดินมาจากตรงนี้ครับออกซ้ายมาเลย นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว เฮ้ยนี่ไง ไม่ใช่ละ นี่ อ๋อมานี่มานี่เรียบมานะครับเรียบติดกำแพงมานะ นี่ไงมาแล้วมาแล้ว ถึงแล้ว ถึงยังไม่ถึงอีก โอเค ใช้ point อัพ skill หมดยังครับ อัพหมดแล้วครับ อ๋อนี่เปล่า วนเสาไหนอะพี่ธนากรเสาล่างสุดครับโอเค ผมจะวนเข้าไปยังไงอะเดี๋ยวนะ เดี๋ยว <laughs> นี่เหรอพี่ทีละจิกทีละจิกนี่ป่ะครับอันนี้น่าจะติด อ๋อนี่มาลงล่างนี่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  ชัวร์เลยใช่ไหมครับ โอเค โอ้ขอบคุณมากครับพี่ธนากร ยินดีต้อนรับทางมายากสักนิดนึงมันก็มายากดิทำมึงเล่นทำกำแพงล่องหนไว้ เน็กไปครับ ตามความคิดของท่านสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับแอดคืออะไร เงินสิครับใช่ไหมพี่ <laughs> อะไรมันจะไปสำคัญมากกว่าเงิน พลังที่แข็งแกร่ง ไม่ใช่ดิ ไม่เราต้องฝึกด้วยพลัง ท่านจะได้รับประโยชน์ใดเมื่อท่านมีพลังแบบ assassin เพื่อการที่แข่งของข้า หาเงินง่าย เงินจำเป็น <laughs> ข้าคิดว่า assassin ต้องยกเลิกความคิดนี้ไปเสีย เอาใช่ด้วยเหรอ ข้าวางแผน หากท่านกลายเป็น assassin แล้วสิ่งแรกที่จะทำคือ เราจะวางแผนหาเงินนะครับ วางตัวได้ดีท่านจะศึกษาสิ่งใด สถานที่ง่ายๆสำหรับ assassin เหตุผลแห่งการเติบโตของ assassin เส้นทางการหาเงิน เราจะ เอาอะไรอ่ะ <laughs> หาเงินไหมครับ เหตุผลตอบแบบพระเอก มี assassin จำนวนมากอยู่ด้านนอกนั้น ไหนไม่เห็นมีสักคน ข้าดีใจเหลือเกิน สวัสดี ข้าอยากทราบความคิดเห็นของพวก ท่านเกี่ยวกับการเปลี่ยนอาชีพของปีศาจหนังกระรอกเป็นอย่างไรบ้าง ขี้ใช้ได้นี่นา ให้ผ่าน ค่าสัญญา กดไปครับคุยยาวคุยยาว นี่ไงมันให้เลือกแล้ว เราจะเอาเป็น กาตานะ ชึบ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วเราก็มาคุยกับผู้เฒ่าเต่าไม่ใช่ผู้เฒ่าเต่า โง่ใช่ไหมทุกคน เป็นแอดแล้วครับผม ไปสิกาตา ยืมเพื่อนมานะครับกาตา อุ้ยยังรออ่ะ แอดกระลอก เรียบร้อยนะครับ เป็นแอดเรียบร้อยแล้ว อุ้ยอุ้ยดูตีดูตีทุกคนดูตี เอาเปลี่ยนแอดมันก็ไม่ได้ยากเนาะผมว่าแต่มันยากตรงเดินเพราะว่าผมไปดูจากพี่ช่องอื่นครับแล้วก็แบบ เห็นเขาแบบบางคำถาม มันไม่เหมือนกันอ๋อผมเลยตะกี้ search Google ดูก็เลยรู้ว่ามันมีคำถาม3ชุด ไปครับจัดไป กาตามาเตอรี่ เอ้าลืมใส่ของไม่ครบ